ครับสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูไอซ์นะครับ ครูมงคลชัยเฟื่องฟู นะครับ โรงเรียนเทพศิรินทร์เก้า โครงการหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรนั้นนะครับ ปรากฏบนหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ เนื้อหาที่เราจะมาเรียนกันนะครับ อ่า อ่านพร้อมกันนะครับลูก อะไรเอ่ย หนึ่ง สอง สาม หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นะครับ ตัวนี้ คุณครูจะให้พวกเราร่วมกันคิดก่อนว่า อะไรคือหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นะครับ นักเรียนเรียนมาตั้งแต่ชั้นป หนึ่ง ป สอง ป สาม ป สี่ ป ห้า ป หก นะครับ ม หนึ่ง ม สอง ม สาม นะครับ นักเรียนเข้าใจไหมครับว่าอะไรคือหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อ่า นะครับ เศรษฐกิจพอเพียงคืออะไร นะครับ เศรษฐกิจพอเพียงคืออะไรนั้น เราจะต้องรู้ความหมายนะครับ ต้องรู้จักความหมายของคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงก่อน นะครับ เราถึงจะปฏิบัตินะครับ เราถึงจะทำตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้นะครับผม อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ หลักปรัชญา ของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ อ่า นะครับ เรามาดู สไลด์ที่สองนี้เลยนะครับ อันนี้คือพระบรมฉายาลักษณ์นะครับของ อ่าพระผู้ที่เป็นเทวดาเดินดินนะครับ หรืออ่าในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานั่นเอง นะครับ ก็ท่านเป็น พระองค์ทรงเป็นผู้คิดค้นนะครับ เป็นผู้มอบแนวทางนะครับ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้กับพวกเราประสงค์นิกรชาวไทยนะครับ ได้เอาไว้ปฏิบัติเอาไว้ใช้นะครับ เรามาดูนะครับ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เป็นหลักคิดและหลักปฏิบัตินักเรียนเห็นตัวหนังสือสีเหลืองไหมลูก อ่า ตัวหนังสือสีเหลืองนั้นนะครับ เพราะว่าเน้นคำนะครับ เป็น topic นะครับ หรือว่าเป็นใจความสำคัญนะครับ เป็นเรื่องหลักนะครับ ที่เราจะต้องรู้ ก็คือว่าเป็นหลักคิด นะครับ และเป็นหลักปฏิบัตินะครับ ในภารกิจต่างๆ ตามทางสายกลางนะครับ ให้มีความสมดุล ไม่สุดโต่งจนเกินไปนะครับ เพื่อให้คนส่วนใหญ่นั้นพออยู่พอกิน อ่า พออยู่พอกินคืออะไรลูก พอแล้วนะครับ เรามีแค่นี้ เราก็พอแค่นี้นะครับ เรามีแค่นี้เราก็กินแค่นี้นะครับ เราไม่เกินตัว ไม่ฟุ่ม ไม่ฟุ่มเฟือย ไม่อู้ฟู่ ไม่หรูหรา ไม่สุดโต่งจนเกินไปนะครับ เขาบอกว่าเป็นหลักคิดและหลักปฏิบัตินะครับ อ่ะ นะครับ พอใช้นะครับ อย่างมั่นคง สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ร่วมกับธรรมชาติได้อย่างสมดุลนะครับ ยั่งยืนมีศักดิ์ศรีนะครับ มีรากเหง้าทางวัฒนธรรม นะครับ ต่อไปเป็นวิถีการดำเนินชีวิตนะครับ บอกว่าหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะเป็นวิถีการดำเนินชีวิตนะครับ นักเรียนจดตามด้วยนะครับ อ่า ที่ใช้คุณธรรม กำกับความรู้นะครับเมื่อเรามีเมื่อเราจะเป็นคนที่มีความรู้แล้วเนี่ยถ้าเราขาดซึ่งคุณธรรมนะครับเราก็เป็นคนที่มีความรู้โดยไม่สมบูรณ์นะลูกนะอ่านะครับเราจะต้องมีความรู้คู่คุณธรรมหรือว่าคุณธรรมควบคู่กับความรู้นั่นเอง นะครับต่อไปเป็นการพัฒนาตนเองครอบครัวองค์กร นะครับอ่า แล้วก็ พัฒนานะครับสังคมชุมชนนะครับประเทศชาติให้ก้าวไปพร้อมกับความสมดุลความมั่นคงและความยั่งยืนนะครับเมื่อเราเดินตามทางสายกลางนะครับตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะฮะเราจะเขาเรียกว่าจะเป็นการพัฒนาตนเองนะครับเป็นการพัฒนาโรงเรียนสังคมชุมชนประเทศชาติอะไรต่างๆมันจะเกิดความก้าวหน้าความมั่นคงหมดเลยนะครับเพราะว่าเรารู้จักพออยู่พอกินเงินแล้วก็ไม่ขาดนะครับปัจจัยสี่แล้วก็ไม่ขาดที่อยู่อาศัยเอ่ยเงินทองนะครับยารักษาโรคอะไรถ้าเรามีความพออยู่พอพอเพียงเราไม่อู้ฟู่ไม่หรูหราจนเกินไปเนี่ยนะครับเราก็จะ ใช้ชีวิตได้อย่างสมดุลไม่ขาดไม่เดือดร้อนนะครับเราก็จะมันจะไม่เป็นเขาเรียกว่าจะไม่เป็นความไม่สมดุลนะฮะมันจะเป็นความเรียบความเสมอนิ่งไปเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูสไลด์ต่อไปนะครับ อ่ามาแล้วนะครับ พอประมาณ นะครับความพอประมาณคืออะไรความพอประมาณก็คือพอดีตามศักยภาพไม่มากไม่น้อยจนเกินไปเขาเรียกว่าความว่าพอประมาณ ต่อไปนะครับมีเหตุผลต้องใช้สติอ่านะครับเมื่อเราเจอปัญหาทุกทุกครั้งเนี่ยลูกนะเราต้องใช้สตินะครับสติคืออะไรสติก็คือปัญญานะครับเราใช้สติใช้ใช้ปัญญาเราเคยได้ยินคำควบคู่กันใช่ไหมลูกสติปัญญานะครับเอามาแก้ไขปัญหานะครับใช้ สติอย่างมีเหตุผลติตรองนะครับอย่างรอบคอบนะครับ เพื่อที่จะประกอบการตัดสินใจนะครับเราลองช่วยกันอ่านนะครับตามระยะเวลาสั้นหรือยาวนะครับอ่าต่อไปเรามาดูนะครับอ่าวงกลมต่อไปมีภูมิคุ้มกันอ่าพอประมาณมีเหตุผลต่อไปมีมีภูมิคุ้มกันก็คือการเตรียมที่จะรับมือนะครับการเตรียมที่จะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นภายในและภายนอกนะครับมีพื้นฐาน นะครับมีวินัยเพื่อที่จะพัฒนาตนเองก็คือเราต้องต้องมีภูมิคุ้มกันก่อนนะครับเราต้องมีวินัยในตัวเองเราเราโอเคหรือเปล่านะครับถ้าเราจะใช้ชีวิตพอเพียงนะเรามีวินัยไหมเช่นเช่นอะไรตรงต่อเวลาตื่นเช้าทำงานอะไรต่างๆประมาณนี้เขาเรียกว่ามีความตรงต่อเวลามีภูมิคุ้มกันนะครับ อ่าต่อไปเรามาดูความรู้นะครับความรู้ นี่คือครูเพิ่งพูดไปสไลด์ก่อนหน้านะลูกเนาะความรู้คู่คุณธรรมความรู้หมายถึงอะไรนะคำจำกัดความความรู้นี่คือรอบรู้รอบคอบระมัดระวัง นะครับคุณธรรมซื่อสัตย์สุจริตขยันอดทนมีความเพียรมีสติมีปัญญานะครับนี่คือคุณธรรม นะครับอ่าต่อไปทางสายกลางนักเรียนงงแล้วนักเรียนว่าอะไรคือทางสายกลางเราได้ยินมาตั้งแต่เด็กแล้วทางสายกลางคืออะไร หรือว่าเราขับรถกลางถนนหรือเปล่าถึงจะเป็นทางสายกลางไม่ใช่นะลูกนะอ่าเรามาดูซิทางสายกลางก็คือความพอเพียง นะครับทางสายกลางของเศรษฐกิจพอเพียงก็คือความพอเพียงนั่นเองนะครับคืออะไรล่ะนะครับก็คือเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมวัฒนธรรม นะครับต้องมีทางสายกลางความพอเพียงนะครับรู้จักพอละอ่ะวันนี้เราหาเงินได้สามร้อยบาทอ่าเราอยากได้อยากได้อยากได้วันละ หนึ่งพัน เนี่ยนะครับเราก็เราหาได้วันละสามร้อยก็พอแล้วเนาะเราพอเพียงแล้วก็แบ่งเก็บแบ่งใช้ให้เป็นสัดเป็นส่วน นะครับก็ มีความสมดุลมั่นคงและยั่งยืนนะครับตามสไลด์เลยนะลูกนะอ่านะครับใครมีเวลาก็มาดูย้อนหลังแล้วก็อ่าแคปหน้าจอไว้แล้วก็จดบันทึกลงในสมุดนะครับเพื่อที่จะได้เอาไว้ทบทวนนะครับอันนี้ครูชี้แจงมาโดยละเอียดนะครับลูกอ่า อ่าดูดูผังนี้พร้อมกันลูกนะเขาเรียกว่าผังแสดงกระบวนการคิดตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะลูกนะอ่าเราต้องรู้เรื่องที่จะทำก่อนนะครับลำดับแรกนะครับแล้วก็คิดเรื่องที่จะทำลงมือทำนะครับตามผังเลยลูกนะลูกดูดูที่ลูกศรนะครับอ่าที่ลูกศรสี่เหลี่ยมช่องที่หนึ่งเราต้องรู้เรื่องที่จะทำก่อน เรารู้เรื่องแล้วเราต้องรอบคอบนะครับรู้ให้กว้างรู้ให้เยอะรู้ให้ละเอียดต้องศึกษานะลูกเนาะอ่ากรอบที่สองก็คือคิดเรื่องที่จะทำนะครับคิดที่จะทำเตรียมพร้อมอะไรต่างๆความพอดีไม่พอดีนะจะทำยังไงอะไรยังไงอ่ะตามผังเลยลูกนะอ่าต่อไปลงมือทำทีนี้คำว่าลงมือทำก็ทำให้พอดีไม่ทำให้มันสุดโต่งจนเกินไปไม่ทำให้มันเยอะนะครับเป้าหมายของเศรษฐกิจพอเพียงของกระบวนการเนี้ยของผังอ่ากระบวนการความคิดนั่นก็คือสูงสุดคือเป้าหมายนะครับให้มันบรรลุตามความประสงค์ที่เราต้องการนะครับอ่านะครับ ไปต่อนะครับ คุณธรรมต้องควบคู่กับความรู้นี่เขาจะเน้นขออภัยนะครับเขาจะเน้นมากเลยนะครับในเรื่องของคุณธรรมกับความรู้เนี่ยต้องควบคู่กัน นะครับอ่าต้องการมุ่งสอนให้คนเก่งนะครับ อะไรอีกลูกอ่าบกพร่องในความ อะไรนะขออภัยนะครับบกพร่องในความคิดพิจารณารอบคอบ นะครับบกพร่อง นับถือเกรงใจผู้อื่นบกพร่องความมัธยัสถ์อะไรต่างๆนะครับ บกพร่องจริยธรรมและความรู้จักผิดชอบชั่วดีนะครับอันนี้เป็นเกณฑ์นะลูกนะ ต้องค้นพบจุดบกพร่องตัวเองก่อนนะครับถึงจะเป็นคนที่มีความรู้กับคู่กับคุณธรรมนะครับลูก ดังนั้นนอกจากสอนให้คนเก่งแล้วนะครับจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอบรมให้ดีพร้อมกันไปด้วยต้องเป็นคนเก่งและเป็นคนดีเขาเรียกว่าเก่งดีมีสุขนะครับสามอย่างนี้ต้องมาควบคู่กันในความรู้คู่คุณธรรมต้องเป็นคนเก่งและคนดีนะครับคนความรู้ก็คือคนเก่งคุณธรรมก็คือคนดีเพราะฉะนั้นคนเก่งต้องเป็นคนดีคนดีต้องเป็นคนเก่งต้องควบคู่กันไปนะลูกนะอ่าต่อไปเรามาดูหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานที่เราใช้ปัจจุบันนี่คือสองห้าห้าหนึ่งนะลูกนะอ่าจุดมุ่งหมายเพื่อให้เกิดการเรียนรู้นะครับเมื่อจบการศึกษาพื้นฐานเนี่ย ตามห้าข้อเนี่ยลูกนะหนึ่งมีคุณธรรมจริยธรรมอะไรต่างๆเนี่ยที่หัวขึ้นเอาขึ้นบนสไลด์เนี่ยนะอ่า นะครับนักเรียนจะต้องอพออยู่พอกินอยู่พอเพียงนะครับ ตามหลักเขาเรียกว่าตามหลักสูตรนะครับที่เขาบังคับมานะครับที่เราจะต้องรู้ต้องเรียนนะครับหนึ่งในนั้นก็ต้องมีวิชาอ่า เขาเรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียงนะครับนักเรียนจะต้องปฏิบัติตามได้นะครับลูกอ่าอยู่อย่างพอเพียงเป็นอย่างไรล่ะอะไรคือการอยู่อย่างพอเพียงไหนลองคิดดิลองตั้งคำถามในใจสิ ว่าในสังคมปัจจุบันเราจะเป็นอยู่พอเพียงเราอยู่อย่างพอเพียงได้หรือเปล่า นะครับอ่าอยู่อย่างพอเพียงหมายถึงอะไรอ่า หมายถึง คุณลักษณะที่แสดงออกถึงการดำเนินชีวิตอย่างพอประมาณมีเหตุผลรอบคอบมีคุณธรรมมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีนะครับและปรับตัวเพื่ออยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข นะครับอันนี้คือคำจำกัดความหรือว่าความหมายของคำว่าอยู่อย่างพอเพียงนะลูกนะ อ่าผู้ที่อยู่อย่างพอเพียงคือคือใครคือคือผู้ที่ดำเนินชีวิตอย่างประมาณตนมีเหตุผลประมาณตนก็คือรู้จักตัวเองว่าเออเราเราสามารถมีศักยภาพทำได้แค่นี้อยู่ได้แค่นี้เราก็รู้ตัวเองนะครับแล้วก็อยู่แบบพอประมาณนะครับมีเหตุผลมีความรอบคอบมีความระมัดระวังนะครับอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุขมีความรับผิดชอบไม่เบียดเบียนผู้อื่นนะครับเห็นคุณค่าของทรัพยากรต่างๆนะครับ กินใช้อย่างประหยัดรู้จากการมีเหตุผล รู้จักเขาเรียกว่ารู้จักการใช้ทรัพยากรสมมติวันนี้เรามีเงินสามร้อยบาทนะลูกนะเรามีเงินสามร้อยบาทวันนี้เราใช้หมดสามร้อยบาทไปแล้วเนี่ยเราจะมีเก็บไหม เราก็ไม่มีเก็บนะครับในอนาคตเราก็ไม่มีเก็บถ้าเราใช้ ถ้าเราหาเงินได้วันละสามร้อยบาทใช้หมดทุกวันทุกวันเราก็ไม่มีเงินเก็บเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักการใช้ทรัพยากรในที่นี้หมายถึงเงินหมายถึงสิ่งของต่างๆที่เรามีอยู่ต้องใช้ให้มันคุ้มค่าให้เกิดประโยชน์นะครับ รู้จักวางแผนด้วยลูกนะอย่าลืมนะวางแผนก่อนนะครับถ้าเราจะใช้ทรัพยากรอะไรต่างๆที่เรามีนะครับ อ่าตัวชี้วัดก็คือดำเนินชีวิตอย่างพอประมาณมีเหตุผลรอบคอบมีคุณธรรมสองมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีปรับตัวเพื่ออยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขนะครับคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนตามหลัก นะครับตามหลักอะไรปสพก็คือปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับอ่าก็คือมีความรู้มีความเข้าใจมีความตระหนักมีความ ความสำคัญของการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีความรู้และทักษะพื้นฐานในการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก็คือปฏิบัติตนและดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป้าหมายของนักเรียนนะครับจำไว้ลูกนะ ดูดูสไลด์นี้เลยนะครับอ่าเป้าหมายของลูกๆเนี่ยที่จะอยู่อย่างพอเพียง สมดุลและพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆนะครับหนึ่งด้านวัตถุลูกต้องทำยังไง ด้านวัตถุนะครับ ลูกจะต้องอ่าเป็นเด็กที่ รู้จักใช้วัสดุสิ่งของได้อย่างคุ้มค่าและก็มีเหตุผลนะครับอ่า สองนะครับด้านสังคมนะครับลูกๆนักเรียนจะต้องฝึกกันอยู่ร่วมกับคนอื่น อยู่ร่วมกับเพื่อนอยู่กับพ่อแม่พี่น้องคนอะไรต่างๆ ในสังคมในประเทศในชุมชนในหมู่บ้านในตำบลในครอบครัวนะครับ นักเรียนจะต้องอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีเหตุผลนะครับลูกนะอ่าต้องเป็นคนที่ดีมีน้ำใจนะครับ ด้านสิ่งแวดล้อมล่ะยังไง ก็คือจะต้องเป็นคนที่มีจิตสำนึกในการรักธรรมชาติรักสิ่งแวดล้อมนะครับ ต่อไปด้านวัฒนธรรมนะครับ ก็จะต้องมีเป็นผู้ที่มีเห็นคุณค่าทางวัฒนธรรม มีค่านิยมมีเอกลักษณ์ในความเป็นไทย นะครับ บางคนว่าเอ้ยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเราอยู่อย่างพอเพียงเราต้องไปทำไร่ใส่สวนไหมเราต้องไปปลูกผักปลูกผลไม้กินเองหรือเปล่าต้องไปทำสวนออกจากลาจากงานที่เราอยู่บริษัท จะต้องไปทำไร่ทำนาหรือเปล่าไม่ใช่นะลูกนะคำว่าในที่นี้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก็คือเราจะต้องรู้จักใช้ชีวิต รู้จักการวางแผนให้พออยู่พอกินพอเพียง ไม่ใช่ว่าจะต้องลาออกจากงานไปทำไร่ทำสวนไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นพระอัจฉริยะของ ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะลูกนะที่ท่านพระองค์ทรงมอบไว้ให้กับพวกเราชาวไทยเป็นมรดกของประเทศชาติชาวไทยเป็นมรดกของโลกนะครับ ฝากไว้กับลูกกับหลานแน่ก็คือว่า ปรัชญาเศรษฐกิจพอเศรษฐกิจพอเพียงนะลูกนะขออภัยนะครูรีบพูดไปหน่อยหนึ่ง <laughs> นะครับ จะต้องอ่าจะต้องรู้และปฏิบัติได้นะครับ ไม่ใช่ว่าไปทำไร่ใส่สวน การใช้การจ่ายการเก็บการออมนี่ก็คือหนึ่งในปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะลูกนะอ่าต่อไปนะครับ ขั้นตอนในการจัดการเรียนรู้ยังไงบ้างนะครับ ก็คือจะต้องมีการเผชิญสถานการณ์จริงนะครับ มีการกระตุ้นให้เกิดการมีส่วนร่วม ขั้นตอนการแก้ไขปัญหานะครับ ขั้นตอนการถอดบทเรียนนะครับ ขั้นตอนการสนับสนุนปฏิบัติจนเป็นนิสัยนะลูกนะ ในการเรียนกับครูนะครูจะจะมุ่งเน้นนะครับ เน้นให้เธอทำจริงลงลงมือทำจริงปฏิบัติจริงนะครับ เขาเรียกว่าสื่อการสอนแบบจริงๆนะจัดไปเลยนะปฏิบัติไปให้มันจริงนะครับลูก ผลที่เกิดจากการปฏิบัติถ้าลูกเรียนวิชานี้แล้วเนี่ยทำกับครูแล้วปฏิบัติจริงเนี่ยลูกจะต้อง มีวินัยในการใช้จ่าย มีการประหยัดอดออมนะครับ พึ่งพาตนเองได้นะครับ สามารถสร้างรายได้เสริมได้นะครับ ในระหว่างเรียนเนี่ยเราสามารถหาเงินสร้างรายได้เสริมได้นะครับ เห็นคุณค่าของการอยู่ร่วมกันในสังคม รู้จักช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ ช่วยเหลือสังคมชุมชนนะครับ ร่วมสร้างความสามัคคีนะครับ รักษาสมดุลธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนะครับร่วมอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น สืบสานวัฒนธรรมประเพณี ส่งเสริมการปฏิบัติตามคำสอนของทางพระพุทธศาสนาหรือว่าศาสนาที่ตัวเองนับถือนะครับ ภาพความสำเร็จนะลูกในสถานศึกษาถ้าลูกถ้าลูกนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ลูกจะได้อะไรบ้าง นะครับ ก็คือผู้บริหารสถานศึกษาจัดการศึกษาดำเนินการเรื่องชุมชนในสังคมนะครับ ผู้บริหารครูบุคลากรมีความรู้ความเข้าใจนะครับ นักเรียนได้รับความรู้ได้ปฏิบัติตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ อยู่อย่างพอเพียง ผู้ปกครองชุมชนดำเนินชีวิตนะครับ ในการปฏิบัติอย่างเศรษฐกิจพอเพียงก็จะมีเงินนะลูกนะ มีเงินเก็บมีเงินใช้อะไรต่างๆนะครับ ของฝากพอเพียงนะครับ จะพอเพียงเพียงพอก็ทำง่าย ถ้าทุกคนไม่ดูดายให้ถูกหลัก พอประมาณมีเหตุผลสร้างภูมิรัก ทำงานหนักหนีห่างทางอบาย เอาความรู้คู่คุณธรรมนำชีวิต มีหลักคิดพื้นฐานการใช้จ่าย เอื้อประโยชน์ต่อคน ต่อตนนะลูกนะขออภัยต่อตนคนข้างกาย สุขสบายหายจนทุกคนเอ่ยนะครับ ในวันนี้เราก็มาเรียนรู้ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก็ฝากไว้กับทุกคนนะครับ เดี๋ยวครูมีต่อนะครับใน อี พี ต่อไปนะครับ วันนี้เรามาเรียนรู้กันคร่าวๆนะครับ เรามาเรียนรู้ในเรื่องของทฤษฎีก่อนนะครับ เดี๋ยวในชั่วโมงต่อไปคุณครูจะมีเรื่องราวดีๆมาฝากเกี่ยวกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ จะต้องอ่าขอลานักเรียนไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันในอ่าเขาเรียกว่า อี พี ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ